ครับจุดถ่ายรูป ก็จะมีจุดถ่ายรูปต่างๆครับให้เพื่อนๆได้ถ่ายในงาน นี่เป็นธงช้าง นี่ครับ อาจจะเป็นว่าว
We are waiting for you to start the opening ceremony from today until Sunday. เรียนเชิญนะคะสำหรับท่านที่สนใจมาร่วมรับชมกันได้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราสองคนนะคะขอตัวเข้าไปชมของสวยงามของด้านในกันก่อนนะคะขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะสวัสดีค่ะ
มองมาทางกล้องครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคพี่ขออีกรูปหนึ่ง
อืม
องค์ความรู้ด้านในนิทรรศการได้ค่ะ
So here we standing is called the exhibitions in honor of His Majesty the King's 72nd birthday anniversary of King Rama X Maha Vajiralongkorn. That start from 12 p.m. to 10 p.m. The exhibition is divided into three zones. The first sub-zone is the His Majesty King Maha Vajiralongkorn Rama X. The zones comprise of two parts, the royal biographies and royal functions.
นะคะว่าเป็นกิจกรรมค่ะที่จัดขึ้นโดยกระทรวงวัฒนธรรม แต่ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็ได้มีการนะคะร่วมกันจัดงานค่ะ กับหน่วยภาคีเครือข่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะคะหรือภาคเอกชนนะคะต้องบอกว่าหลากหลายหน่วยงานมากๆนะคะซึ่งก็นะคะเป็นหนึ่งเดียวนะคะที่นะคะ
เพลงประจำตัวเพคะอุ้ยตายขอบคุณนะแม่ครับ
ความรู้ภูมิปัญญาบริษัทของเราก็
นี่ครับเป็นอีกอันหนึ่งครับมุมถ่ายรูปครับ นี่
72 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ค่ะ ซึ่งด้านในนะคะก็จะมีการแบ่งออกเป็นนะคะโซนแยกย่อยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระราชประวัติ หรือจะเป็นนะคะพระราชกรณียกิจที่สำคัญนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และก็ยังมีนะ
อยู่กันในงานครับ ท้องสนามหลวงครับวันที่ 11 ถึง 15 ครับนี่ พาไปเดินดู
มาติดตามรับชมกันได้เดี๋ยวจะเกิดขึ้นภายในณตรงนี้เลยค่ะ
ณตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ตรงนี้เลยวันจันทร์นะ6 โมง ตอนเย็นนะคะ 18:15 น.เป็นต้นไปค่ะ
ก็จะเป็นรถ
และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะคะของงาน
ต่างๆครับ
ของเรานะคะในครั้งนี้ค่ะกับงานมหรสพสมโภชซึ่งจัดขึ้นมาวันนี้เข้าสู่วันที่ 3 แล้วนะคะ แต่ยังเปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะได้มาร่วมชม
แก้วนะมันก็หายหน้าไปเลย นี่ตอนนี้มันเพิ่งกลับมาก่อนที่ลูกจะถึงวังเนี่ย วันถึง2 วันเท่านั้นเองลูก มันหายไปเหมือนกันแต่นี่ลูกน่ะมั่นใจนะว่าจำพระธรรมรงค์กับภูษานี่ได้แน่นอนนะลูก
แน่นอน
เพคะ
มันก็น่าแปลกนะ หรือว่า อีแก้วนะมันจะไปขโมยลูกของแม่มณีมา
อุ้ยแต่ทูลหม่อมเพคะ ไอ้เรื่องอย่างนี้น่ะ มันก็มีส่วนของอีแก้วมันเพคะ เพราะธรรมดาสตรีที่มีครรภ์นะเพคะ มักจะใช้สีหน้า หมายถึงบอกฉันล้อเล่นเดี๋ยวจะเครียดกันไหมคะหมายถึงสตรีเวลาที่เขามีลูกมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ถ้าจะว่าอีแก้วมันไม่มีลูกน่ะเมื่อกี้ที่หม่อมฉันเห็นน่ะไหมคะ มันจะเอามาแต่ไหนล่ะไหมคะ ทั้งเนื้อทั้งนมทั้งไข่ หม่อมฉันนั่งผิดทั้งไข่ เขาเรียกว่ามันเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายเป็นอย่างนี้นะเพคะ นี่ พวกเราทั้งหลายทั้งวังทั้งหมดนี่ เราใจเย็นๆเอาหางแช่น้ำมันไว้ก่อน ฮะ หมายถึงว่าให้ใจเย็นๆเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวปล่อยให้มันเคลียร์หน่อยไหมคะ เด็กร้อง นี่เอามาโอ้โอ้โอ้กินนมไหมลูก กูเห็นนะแอบร้อง
เด็กร้องเหรอท่านยาย
อีเต้ย มีลูกชาย เหตุผลทั้งหลาย ไม่แจ้งใจเลยลูก แม่รู้แค่นี้จริงๆลูกเอ้ย นั่นน่ะสิคะ ไม่รู้